สวัสดีค่ะ พี่มนนางสาวนฤมลบุญเคิมผอ.โรงเรียนชุมชนต้นแบบวิถีไทยพวนตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ค่ะที่นี่เรามีหลักสูตรที่น่าสนใจก็คือเราเอาในเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านวิชาการมาผสมผสานกับวิถีไทยพวนซึ่งตรงนี้ที่เรามีอยู่ก็คือในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักแม่โจ้แม่กับกองหรือว่าปุ๋ยขี้เกียจมีการทำจุลินทรีย์จากธรรมชาติเรียกว่าจุลินทรีย์สามพลังมีการเลี้ยงไก่เลียนแบบธรรมชาติเรียกว่าไก่หลุม มีการเลี้ยงไส้เดือนด้วยขยะในครัวเรือนก็จะเป็นในเรื่องของ การเลี้ยงไส้เดือนรักโลก มีการทำผ้าพิมพ์ใบไม้เป็นการใช้ประโยชน์จากป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างแล้วก็เป็นแปลงเป็นแปลงต้นแบบในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรง ที่ไฮไลท์ของที่นี่ก็ที่คนให้ความสนใจ เยอะเลยนะปัจจุบันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการเลี้ยงผึ้งชันโรงหรือว่า แมงขี้สูดในภาษาของไทยพวน แมงขี้สูดมันเป็นแมลงเล็กๆมหัศจรรย์มากหรือเขาเรียกว่าผึ้งจิ๋วซึ่งมีอยู่ในธรรมชาติ เขาจะอาศัยอยู่ ในเรื่องของโคนไม้ในเรื่องของมุมอับๆตัวนี้ค่ะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของระบบนิเวศด้วยถ้าแล้วเราไม่สามารถใช้สารเคมีกับเขาได้เพราะว่าถ้าเขาใช้สารเคมีเขาจะย้ายถิ่นแล้วต่อมาเราได้รับองค์ความรู้ในเรื่องของอ่าการเลี้ยงที่เอามาใส่กล่องได้คือเราสามารถเก็บน้ำผึ้งเขาได้แล้วก็ที่มีประโยชน์สูงสุดก็คือยางไม้ที่เขาเอามาทำรังเพื่อที่จะใส่น้ำผึ้งแล้วก็ใส่เกสรดอกไม้ตรงนี้ค่ะหรือเขาเรียกว่าทางวิชาการเขาเรียกว่าสารสกัดโปรโพลิสซึ่งมีประโยชน์มหาศาลค่ะถ้าเรา มาเรียนเต็มคอร์สนะคะที่สามารถเอาไปใช้ได้ก็จะใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันค่ะ คือถ้าอุปกรณ์การเลี้ยงคือเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าเขาอยู่ในธรรมชาติกับการที่เราจะแยกขยายเขามาอยู่ในรังนะคะมันก็ต้องมาเรียนรู้ก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราไปจะไปเลี้ยงได้เหมือนเลี้ยงไก่นะคะต้องมาเรียนรู้ส่วนองค์ประกอบเขาทั้งหมดด้วยค่ะ ค่ะโดยปกติพี่มนจะอยู่ในสวนเนาะก็ติด มาวันธรรมดาหรือวันหยุดก็ได้แปดโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกาหรือติดต่อประสานมากับพี่มนก่อนก็ได้ด้วยที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง หก แปด สี่ เจ็ด หก ทางช่องทางก็จะเป็น Facebook ณฤมลบุญเคิมเพจสวนทองมนเพจศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมตำบลหนองแสงค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจทั่วไปอยากมาเรียนรู้มาชมวิถีไทยพวนซึ่งพวกเราอยู่กันอย่างไร โรงเรียนนี้ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ